ไปกินบุฟเฟ่กันจ้าทุกคนคะ พ่อบ้านพามาทานบุฟเฟ่นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านวิเองค่ะ มาเริ่มกันที่โซนแรกเลยค่ะ มีน้ำซุปขนมปังทอดนะคะ เป็นปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ เป็นเนื้อไก่ผัด กุ้งผัดนะคะ ทุกคนคะ ผัดเส้นจ้า แล้วก็มีผัดผักนะคะ มีเนื้อผัด หมูผัดค่ะ มีข้าวผัดให้ทานด้วยนะคะ และทางร้านเขายังมีข้าวสวยธรรมดาให้ด้วยจ้า โซนต่อมาก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ ทุกคนคะ ดูสิคะ น่าทานไหมคะ ปลาทอดกับปอเปี๊ยะทอดค่ะ อันนี้จะเป็นไก่คล้ายๆไก่เกาหลีนะคะ ผสมกับซอสหวานค่ะ แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายจ้า เป็นข้าวเกรียบทอดนะคะ ทุกคนคะ แถมยังมีปลาหมึกทอดแล้วก็นักเก็ตให้ทานอีกด้วยนะคะ ที่นี่เขายังมีซุปให้เลือกถึง 3 แบบเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอสเอาไว้ทานกับอาหารซีฟู้ดนะคะ มีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะทุกคนคะ โซนนี้เป็นโซนที่วิโปรดปรานมากเลยจ้า เป็นโซนอาหารทะเลนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ น่าทานไหมคะ มีกุ้งตัวใหญ่ๆ แถมยังมีกุ้งที่เขาแกะไว้ให้ด้วยนะคะ ปลาหมึกราดซอสจ้า มาต่อกันที่ปูอัดเลยนะคะ แล้วก็มีหอยค่ะ มีสลัดผักให้เราเลือกทานด้วยนะคะ หยิบได้เลยจ้า ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ เป็นโซนอาหารอิตาเลียนซะมากกว่าค่ะ ปลานึ่งซอสอันนี้วิชอบกินแต่พุงนะคะ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้จ้า ขนมปังนะคะ ทุกคนคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาอบมะนาวนะคะ ไก่อบน้ำซอส แล้วก็มีขนมปัง พวกพริกไทยเกลือซอสอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ขยับมาอีกหน่อยก็จะเป็นมักกะโรนีอบชีส มันอบมันย่างนะคะ ทุกคนคะ น่าทานไหมคะ นี่ก็จะเป็นพิซซ่าอบชีสค่ะ ยังมีเนื้ออบแล้วก็หมูอบให้ทานอีกด้วยนะคะ เลือกได้เลยจ้า ฝั่งนี้ก็จะมีหมูกรอบ มีกุ้งอบเกลือ เผือกนึ่ง ผักย่าง ไส้กรอกย่าง หมูย่าง เนื้อย่างนะคะ แล้วก็ปลาย่างจ้า มีน้ำซอสให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่โซนผักผลไม้กันเลยจ้า มาเริ่มกันที่แตงโมนะคะ ผลไม้รวมค่ะ สับปะรดแช่น้ำเชื่อม ส้ม แล้วก็เป็นผักสลัดนะคะ โซนผักสลัดก็จะมีให้เลือกเยอะเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งผักสดผักดองเลยนะคะ มีเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ ไม่รู้จะทานอะไรดี มาต่อกันที่โซนของหวานค่ะ มีคัพเค้ก มีเจลลี่นะคะ มีวิปปิ้งครีมนะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือของโปรดวิเลยนะคะ วิไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ราดกับน้ำสีเหลืองนี้อร่อยมากเลยจ้า มาต่อกันที่ไอศกรีมของโปรดอาทิน่าเลยนะคะ ถัดมาอีกด้านหนึ่งก็ยังเป็นโซนของหวานกันอยู่นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ เอแคร์อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ไส้ครีมอร่อยมากเลยจ้า มีเค้กให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ช็อกโกแลตกินคู่กับเจลลี่อร่อยมากเลยนะคะ ถ้วยขาวๆนี้หวานมากเลยจ้า มาต่อกันที่คุกกี้ค่ะ มีไอศกรีมโคนให้กดด้วยนะคะ ที่นี่เขายังมีชากาแฟบริการอีกด้วยนะคะ ทุกคนคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนคะ ตักรอบแรกก็ล้นจานเลยนะคะ วิได้ของกินมาเยอะเลยจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนคะ
เราได้กินกุ้งนะคะ เราได้กินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ จ้า มาถึงก็จัดกุ้งก่อนเลยค่ะ เจลลี่ หนูกินพิซซ่าก่อนสิลูก กินพิซซ่าก่อนสิคะ มีหมูกรอบด้วยนะคะ มีหมูกรอบด้วยนะ มาถึงก็จัดกุ้งก่อนเลยค่ะ มากินบุฟเฟ่กันค่ะทุกคนค่ะ โอเคลูกโอเค มากินบุฟเฟ่กันค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆจ้า คนน้อยคนน้อยจะเอากุ้งอ่ะลูกอ่ะ อร่อยไหมคะ เดี๋ยววิจะให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมามิกลับกล้องค่ะ มือวิก็เปื้อนเนาะวิเปิดอันเนี้ย อุ้ย ใส่กุ้งใส่กุ้ง สาวน้อยสาวน้อยกินกุ้ง สาวน้อยกินกุ้ง นี่ไงคะ นี่นี่นี่ อันนี้มามิเปิดให้แล้วมามิเอาหัวออกให้ อ่ะ อันนี้อร่อยนะคะ เนี่ยอันนี้อร่อย ปลา เป็นพุงปลา พุงปลาอร่อยอร่อยอันเนี้ยวิชอบกินพุงปลา มันเนาะ มันเป็นมัน วิชอบกินตรงพุงปลา อร่อยอร่อยจ้า สาวน้อยกินกุ้ง กินกุ้งหมด สาวน้อยกินกุ้งหมด เอาอีกไหมคะ เอาอีกเหรอ แกะกุ้งให้คนน้อย แกะกุ้งให้คนน้อย กินหนึ่งจานก็คุ้มแล้วค่ะ กินหมดจานหนึ่งก็คุ้มแล้วค่ะ ทำไมหนูจะเอาอะไร จะเอาอะไรคะ มามีวางให้ตรงนี้เด้อ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ได้อันนี้ได้หมูกรอบ พี่เลือกเอาแต่หนังที่มันกรอบๆ อีติ่งลูก พุงปลาอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น เสียงดังหน่อยเด้อทุกคนค่ะ คนกำลังมากินดินเนอร์กันเนาะกำลังมากินข้าวเย็นกัน ที่น่าทำดีๆค่ะ ไม่ทำอย่างนั้นไม่น่ารักเลย เห็นเด็กกินจับๆนะกินทำมีเสียง อันนี้เป็นปูอัด อันนี้เป็นปูอัด ไส้กรอกแบบนี้ต้องกินตอนเช้านะ ต้องกินตอนเช้าๆจะอร่อยนะ หืม You have to eat dinner first. You can get ice cream. อยากได้ไอศครีม คนน้อยอยากได้ไอศครีม ดูคนน้อย อร่อยไหมคะ คนน้อย คนน้อย คนน้อยขอแต่ไอศครีม ตั้งแต่ยังไม่ลงรถเลย อยากกินไอศครีม เนี่ยใครชอบกินเหมือนวิบ้าง วิชอบกินหนังติดมันอะ เป็นหมูกรอบนะแต่เป็นหนังติดมัน กินกุ้งที่นี่อะถ้าจะให้คุ้มไม่กินหัวนะคะ ไม่กินหัว กินตัวกุ้ง กินแต่ตัวกุ้ง จะคุ้ม กินจานหนึ่งก็คุ้มแล้วนะทุกคนค่ะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่วิก็ตักแต่อะไรที่ตัวเองกินแบบเดิมๆเนาะ เขามีให้เลือกตั้งเยอะนะ แต่วิก็กินแบบเดิมๆ หลักๆก็คือกุ้ง กุ้งก่อนเลยค่ะ จะได้คุ้มเนาะ กินกุ้งก่อนเลย ที่เอาน้ำจิ้มไก่ผสมกับน้ำจิ้ม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเหมือนน้ำจิ้มพริกไหม ผสมกัน ดูของพ่อบ้านวินะ พ่อบ้านวิ จานที่สองแล้วนะ วิยังเพิ่งจะได้กินสองสามคำพ่อบ้านวิไปจานที่สองแล้ว It's okay ค่ะ It's okay.
Daddy bring for myself. It's okay. Eat, eat. Very good.
ถ้ามากินแบบเนี้ยวิจะไม่กินหัวนะ เดี๋ยวไม่คุ้ม เอาหัวมันออก แต่หัวอร่อยนะ แต่วิเหมือนถ้ากินหัวมากๆวิจะเวียนหัว ก็กินได้นะคะ แต่ก็กินหัวมากไม่ได้ แต่หัวกุ้งอะอร่อยนะ มันเนาะทุกคนค่ะ
Daddy. I can show Daddy fish.
นางบอกเอากล้องไปใส่ละดี
I can show Daddy fish.
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
Are you good?
หืม
Are you good?
ใช่ค่ะ โอลิเกอร์ วิไม่เอากล้องมาให้พ่อเขานะ นางบอกว่าถ่ายได้แต่ผู้หญิงเนาะ วิถ่ายแต่วิกับอาทิน่านะคะ กุ้งตัวใหญ่อยู่นะคะทุกคนค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อ วันนี้เรามาเร็วนะคะ คนก็จะไม่ค่อยแน่นนะคะ เนี่ยดูมันกุ้ง เนี่ย อร่อยนะคะ ตรงเนี้ยมันอร่อยนะ ตรงหัวมันอะ แต่วิกินมากไม่ได้ กินมากอะวิจะเวียนหัว เหมือนจะแพ้อะเหมือนจะแพ้กุ้ง เคยไปหาหมอนะ เขาก็บอกว่าลองดูไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้วิก็ไม่กินหัวกุ้งนะคะ เพิ่งจะมาฝึกกินไม่นานนี่เองนะ พอกินแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเวียนหัวกินเยอะ
Papa,
กินเยอะแล้วเวียนหัว
Mommy.
ค่ะ โอเคค่ะ You have to waiting อยากได้ไอศกรีม คนน้อยอยากได้ไอศกรีม
What do you need, baby?
No want ไอศกรีมค่ะ
Ice cream?
พ่อไปเอาให้ พ่อไปเอาไอศกรีมให้
Waiting.
จานที่สามของพ่อบ้าน จานที่สามจานที่สาม อันนี้ของวิ วิเพิ่งจะจานที่สอง หน้าตาก็จะแตกต่างจากจานเมื่อกี้นี้นะคะ คนน้อยคนน้อยกินน้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็นปลากับซอสแต่คนละแบบ มันบดกับชีสนะคะ รอบนี้เราได้ หอยแมงภู่ นี่ไปเอาหอยแมงภู่มา หอยแมงภู่กับปลาหมึกรอบเนี้ย แต่กินเยอะไม่ได้นะคะ กินปลาหมึกกับหอยนะไม่ได้ ไม่กินได้พูดผิดกินได้ แต่กินได้ไม่เยอะ เราไม่มีหอยนางรมนะคะ เรากินหอยแมงภู่เอาเด้อ ตามราคาค่ะ ตามราคา ถ้าเป็นเซตแบบหอยนางรมก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ พ่อบ้านจานที่สามเลย อันนี้จะเป็นกุ้งคล้ายๆกุ้งอบเกลือ นี่ก็จะกินแต่อะไรเดิมๆนะคะทุกคนค่ะ ของกินมีเยอะมากนะ แต่ก็จะกินแต่ของที่เคยกินอย่างเงี้ย เคยลองแล้วเนาะมันไม่อร่อย ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยหรอกตัวเองกินไม่เป็น ไม่กินไม่เป็นนะคะ ทำดีๆลูกทำดีๆค่ะ คนน้อยกินน้ำแข็ง กิน butter แล้วก็ไม่กินน้ำแข็ง อันนี้เป็นกุ้งอบเกลือ
I got it. You need something?
What happened? What?
I saw people eat us.
อ๋อ นางบอกอยากให้โชว์พี่ๆนางกินน้ำแข็ง นางกินน้ำแข็ง มีความเรียกเอาโทรศัพท์เด้อบัดนี้ ก็มีกินผักอยู่นะ แต่ได้แค่นิดเดียวค่ะ วิจะไม่ค่อยเน้นผักนะ แต่พ่อบ้านเนี่ย ผักผลไม้ข้าวนางจะอัดแบบสุดๆเลย ไม่ค่อยกินกับ แต่วิกินกับเป็นหลัก
Cucumber.
เอา cucumber ไหมคะ ดูปลาหมึกแล้ว ปลาหมึกซอส ใส่เหมือนซอสพริกอ่ะ เขาเรียกอะไร ใส่ซอสพริก อย่างที่วิชอบก็คือไก่ชุบแป้งทอด แต่เขาจะใส่น้ำซอสคล้ายๆไก่ เขาเรียกอะไรไก่ เหมือนไก่เกาหลีอ่ะ ที่ชุบแป้งทอดแล้วเอาไปคลุกกับน้ำซอสอ่ะ แต่อันนี้มันจะห วานๆ
Tina, don't look daddy, no good. Daddy, don't worry them.
อันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอด ไอ้กุ้ง ปลาหมึกชุบแป้งทอด วิมองเห็นกุ้งนะ เนี่ยกุ้งอยู่นี่ วิก็เลยว่ากุ้ง คนน้อยสนใจโต๊ะข้างๆ นั่งสนใจเด็ก ถือดีๆค่ะ Take water อันนี้อร่อยนะ ขนมปัง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนขนมปังอบใส่ butter อะ อันนั้นจะใส่ที่โหลเนี่ย เอามาเก็บถ้วยนะคะ พนักงานที่นี่ดีมาก เดินตลอดเลย มาเก็บถ้วย คนน้อยกิน ปลาหมึกชุบแป้งทอด จ้า มากินของหวานกันค่ะ อันนี้วิชอบมากเลย กินเป็นถ้วยใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ได้ผลไม้มา ได้ผลไม้กับเค้กมา มากินกับชา เราต้องดื่มชาก่อนกลับบ้านนะคะ กินกับชาค่ะ อันนี้อร่อย วิไม่รู้จักชื่อนะวิไม่รู้ชื่อแต่อร่อยมากเลย ทีน่าเนี่ยทีน่ากินนมที่เขาใส่อันเนี้ย ที่เขาใส่กาแฟอะ ทำดีๆลูกทำดีๆค่ะ นางชอบกินนมที่เขาใส่กาแฟ อร่อย กินกี่ทีกี่ทีก็อร่อย เนี่ยถ้ามาที่เนี่ยวิจะกินเป็นถ้วยใหญ่เลยนะ ชอบมันหวานหวานมันมันหวานหวานมันมันวิไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร
I do like a flower.
เนี่ยวิไม่รู้จักชื่อนะ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร น่ากินหมดแล้วอะ
Like a flower.
นางกินหมด2ถ้วยแล้วนะ วิเพิ่งเปิดให้เมื่อกี้นี่ พ่อไปเอามาให้อีก3อัน กินนมเขา นมเขามาไว้ใส่ไอ้นี่ มาไว้ใส่ พี่ยังไม่ได้กินเลยนางกินอีกแล้ว นมเขามาไว้ใส่กาแฟ อร่อย ชอบวิชอบกินอันเนี้ย พ่อไปเอามาให้ หมดแล้วเนี่ย กินเยอะออกมากินข้างนอกอ่ะที่น่ากินเยอะ
They say not I love you. They say not I love you.
ดูนางเล่น ดูนางเล่น กินไหมคะ อุ้ยโอเค ทำหล่นใส่เค้กแม่
มาคาเวโต
โอเคค่ะ
เว
ทำนมหล่นนี่ไง ทำนมหล่น อันนี้เอามาไว้กินกับชา อินทผลัม เอานี้มาให้ด้วยค่ะ เอาอินทผลัมมาไว้กินกับชา ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อทุกคนค่ะ ขอตัวกินขนมหวานพูดผิด กินข้าวไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นกินขนมหวานกับผลไม้อยู่ ไว้เจอกันใหม่จ้า ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะ ทีน่าค่ะ เบ๊ายบาย